เฮาปลูกนี่ใช้เวลาเริ่มจากมื้อปลูกนี่เฮาลงดินเฮาปลูกนี่ประมาณ 40 มื้อ 40 วันได้ผลผลิต
เราต้องมีฤดูการปลูกบ่
ฤดูนี่ปลูกได้ตลอด
ครับ
อันจังพื้นที่ห่านเนี่ยปลูกปีหนึ่งปลูกได้สองครั้ง
อ๋อ
ห่านนี่เฮาเฮ็ดได้แล้วใช้อยู่ 2 ปี 3 ปี
อ๋อ ครับ
เฮาจั่งได้รื้อเสา
ครับ
แต่ว่าตอนเนี่ยเขาเก็บได้ประมาณเดือน เกือบ 2 เดือน เขาก็ต้องมาตัดต้นมันทิ้ง แต่ว่าหลักเขาเอาไว้เหมือนเดิม เรารอบหลังนี่เขาก็มาตีแปลงปลูกเลย
จังซี่นะครับที่ผมเข้าใจก็คือค้างผักหรือว่าฮ้านเฮาเนี่ยนะ สามารถใช้ได้ไปฮอด 2 ปี
3 ปี
2 หรือ 3 ปีนะครับ แต่ว่ากระบวนการการปลูกสามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
จนกว่าอันค้างนี่สิ
สิพัง
หมดอายุอ๋อ
แม่น จนกว่าเสาจะหัก
ครับผม อันนี้คือกระบวนการ
แม่น
เฮ็ดค้างเนาะครับเนาะมื้อนี้มาสู่กระบวนการปลูกแล้วครับแม่
เฮ็ดค้าง
ปลูกมื้อแรกนี่ต้องเฮ็ดอีหยังแหน่บ่
เฮ็ดอีหยังแหน่บ่ เฮาก็มาไถ
ไถ
เฮาก็มาเอาปุ๋ยรองพื้น
อ๋อ
เรามาไถกลบเป็นแปลง แล้วเฮาก็ใส่น้ำหยด
ครับ
แล้วเฮาก็มาผ้าคลุม เฮาปลูกได้แล้ว ปลูกได้แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง เฮาก็ต้องมายั่งเสียกตัวนี้ ให้มันขึ้น
ครับ
ขึ้นมามันก็มีแหนงเนาะ แหนงจังนี่ นี่
แต่แล้วอันนี้ต้องใส่ตอนใดดีแม่อันนี้ เขาเอิ้นอีหยังนี่
ตะข่ายเฮาใส่แต่ก่อนปลูก
ตะข่าย
เฮาใส่ตอนนี้บ่ได้ เฮาต้องใส่ก่อนปลูก
ต้นมาได้ครับ เดี๋ยวยังสิขึ้นฮอดส่ำนี้จักมื้อ
อาทิตย์หนึ่งมันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
2 อาทิตย์ก็สิอยู่ประมาณนี้
ครับ
มันก็สิขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ